ผู้ปกครองถอยหนี
อยู่อยู่ตากยังส่งมา เติมอยู่แล้ว กูได้มา ยี่สิบเคเพื่อน
ว้า พี่เหรอ ยี่สิบเค
ยี่สิบเค
ถ่ายอยู่อื่นไหม
แทนถ่ายกับทาราหน่อยพี่แทนถ่ายทาราให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่ารักมาก อืม
ประสบความสำเร็จนะลูกนะ
ใช่
ถ่ายกินก่อนนะถ่ายกินก่อนนะ ถ่ายกินก่อนนะ
ยังไงนะซูชิทำยังไงนะแทนแทนซูชิไหม แก๊งซูชิ นี่ โอเคค่ะ
ไม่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 วางเลยอันนี้คือไม่วางเลย วางก่อนเอาไปวางก่อนนะเอาไปวางก่อน ต้องถ่ายไปก่อนกับคุณพ่อเขา ไปถ่ายแล้วไปถ่ายแล้ว หาไม่เจออยู่ไหนรวมรวมคนอยู่เนี่ยรวมอยู่รวมอยู่ หาไม่เจอกันอ่ะ นิดหน่อยนิดหน่อยเคยโปรแกรมอยู่ไหนอะ
ไปรอกัน
ไม่ไปอยู่ข้างโบสถ์ผมเรียกมาอยู่
เฮ้ยโมมาแล้ว
ไหนแล้วเอเจอ่ะ
อานามาก่อนอานา
เรียกอานาด้วย
เดี๋ยวใคร
ยัง
ขาดเยอะด้วย
ขาดเยอะอยู่เรียกเลยค่ะ สาวๆไม่มีเลยเหรอลูกนะ ลูกเราบอกฮอตแล้ว ทำไมลูกเราบอกฮอตเลยกันนะ
สาวๆเกี่ยวไหม สาวๆเกี่ยวนะ
มาเกี่ยวเลยบอกว่าเกี่ยว
สาวๆเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ
เอาครบครบยังครับครบยัง ทีมฟุตบอล อ่าไม่งั้นเดี๋ยวบางข้างหลังเดี๋ยวบางข้างหลัง นั่งย่อนั่งย่อนั่งย่อ โอเค อ่าเดินมา นับหนึ่ง เอายังเอายังเอายัง เอายัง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  หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเค ชาวล็อกขอชาวล็อกหน่อยหนึ่งสองสาม ขอสามแอคสามแอคหนึ่งสองสามคิดท่าเองสามครั้ง เอามามามาเอาใหม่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 หนึ่งสองสามกดไลค์มาที่หนึ่งหนึ่งสองสามจ้าชาวล็อกมาหนึ่งสองสาม สามแอคคิดท่าเองนับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขอเย่หนึ่งสองสาม
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อะไรคลิปอะไรคลิปหรือว่าอยู่ข้างล่าง ให้นอนให้นอนถ่ายไหม
เดี๋ยวเดี๋ยววาง
โอเคโอเค
นอนนอนไม่น่าดีครับผมว่า
เอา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 เลนหลังไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่มึงอ่านไปเลย
เดี๋ยวนั่งก่อน พูดชื่อใคร พูดชื่อตัวเองพูดชื่อตัวเองนะพูดชื่อตัวเองเสร็จ เดี๋ยววนนี้นะวนเริ่มที่กูแล้ววนแล้วจบที่กูแล้วจบที่พี่ใครนะ พอเสร็จแล้วเราจะพูดว่าอะไร S M E S M E
ใครพูดก็พูดปุ๊บปุ๊บพี่หมุนหมุน
ไม่ได้อยากได้แบบที่มันค่อยๆ
เอา
ไปวางก่อนได้ไหม ได้ได้ได้ครับได้ครับ
เก่งตีน
ต้องยืนอย่างนี้ไหมไม่เริ่มเริ่มเริ่มคนแรกเริ่ม
จากใคร
บอลบอลแล้ววนซ้าย
พูดอะไร
ไม่จบแล้วเว้ย
เออจบแล้วเว้ยจบแล้วเว้ย จบแล้วเว้ยไง
พอฟุกจับ
เดี๋ยวจบที่ฟุกมันต้องวนต้องวนนี้ต้องวนนี้
จบจบที่ฟุกไงจบที่ฟุก
จบที่ฟุก
ฟุกจบจะฟุกฟุกตะโกนสามสองหนึ่งแล้วเราก็จบแล้วเว้ย
เอามือลงก่อนยกขึ้นมา
เราต้องจับเราจับ
โอ้ย
เออรู้แล้วมึงชื่อบอสอ่ะ
หนึ่งสอง
บอสพี่ไทย
เอ็กเอ็ก
โอเค นอตต้นมา
แอนผมนอเก่ง
ไประโบ
นาดุย
ปุ้ม
น้ำปุ๊บ นโมเก่งไปนโม
ไปต่อดูคลิปกัน
สนามหญ้าเทียมสนามหญ้าเทียม เออใช่
ไม่ถ่ายเหรอ